สวัสดีครับสยามนิสสันเซลสาขาปุณณวิถียินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ผมสุรัตน์ภูวิจิตรนะครับเป็น product engineer ประจำโชว์รูมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับก็จะเป็นการนำเสนอนะครับในส่วนของรถยนต์นิสสันนาวาร่านะครับเรื่อง จอนะครับจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับ เราก็สามารถที่จะดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงภาษานะครับ สามารถเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นเวอร์ชัน อังกฤษหรือเป็นเวอร์ชันอเมริกาได้นะครับ United States หรือ United Kingdom นะครับก็ภาษาไทยนะครับ ในที่นี้เราลองกดเลือกไปที่ภาษาไทยนะครับหลังจากนั้นก็จะแปลงเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค เป็นภาษาเรียบร้อย ครับ หลังจากนั้นก็กด back ออกมานะครับ ที่เมนูนะครับ ก็การแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ เราจะเริ่ม จากฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันแรก ก็คือจะเป็นเรื่องของ ความเร็วนะครับ ความเร็วหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่า รีเซ็ตได้โดยการกดโอเคค้างไว้3วิให้เป็น0นะครับความเร็ว นี่นะครับ ตั้งค่าใหม่กด รีเซ็ตให้เป็น0ได้นะครับ ฟังก์ชันที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ การเฉลี่ยนะครับ กี่กิโลลิตรนะครับ แล้วก็ การเดินทางนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ สามารถตั้งได้ว่าใช้เวลาไปกี่นาที กี่ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการ ตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับระบบช่วยผู้ขับขี่นะครับ ระบบ Intelligence ของนิสสันก็คือจะเป็นฟังก์ชันนี้เลยครับผม เข้ามาที่ระบบช่วยจอดนะมีไหมมีถ้ามีสามารถเปิดปิดได้นะครับ ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ เสียงดังนะครับ จะต้องการเตือนประมาณไหนนะครับสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการเตือนเวลานะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ว่าขับไปกี่นาที ขับไปกี่ชั่วโมงจะให้เตือนนะครับ แล้วก็ระบบที่เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญครับ เป็นการดูรายงานการขับขี่นะครับ สามารถเตือนได้ว่าเราขับครั้งก่อนกับครั้งนี้นะครับ ประหยัดต่างกันไหมกี่กิโลลิตรนะครับ ต่อไปตั้งนาฬิกานะครับ ก็เข้าไปดูครับ สามารถตั้งรูปแบบได้นะครับ ต้องการเป็น 24 ชั่วโมง หรือเป็น 12 นาฬิกาเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ AM PM นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งค่ารถยนต์นะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ ไฟห้องโดยสารอัตโนมัตินะครับ เวลาเปิดประตูปุ๊บ ถ้าเกิดประตูปลดล็อก ไม่สนิทก็คือสามารถมีไฟโชว์นะครับ เตือนได้หมดเลย ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรื่องระบบเลี้ยวต่างๆ ทุกอย่างสามารถ ตั้งค่าในการเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ระบบการล็อกนะครับ เป็นล็อกที่มือจับประตูนะครับ ระบบปัดน้ำฝนออโต้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าในรถยนต์นิสสันนาวาร่านะครับ เพราะฉะนั้นจอแสดงข้อมูลการขับขี่อันนี้นะครับ จะบอกทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของตัวรถและการดูแลบำรุงรักษานะครับ ก็คือจะเตือนเมื่อ มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระยะเข้าที่กี่กิโลนะครับ นี่คือเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าใช้งานมากนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะรายงานมาเป็นภาษาไทยนะครับ น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนครั้งแรกที่กี่กิโลนะครับยางนะครับ ยางก็สามารถดูได้นะครับ ว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้วควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ก็อันนี้ฝากไว้ในเรื่องของ การตั้งค่าจอนะครับรถยนต์นิสสันนาวาร่านะครับผมขอบคุณครับ